สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมนะฮะสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำการรีวิวอาวุธปลาที่เราไปทำการสุ่มกาชามาได้ใหม่นะครับ จริงๆอาวุธปลาชิ้นนี้ไม่ใช่อาวุธปลาในอีเวนต์คริสต์มาสอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะเป็นอาวุธปลาที่มีการ จริงๆมันเป็นอาวุธปลาที่แบบว่าเราจะต้องไปรับ quest นะครับแล้วทำการสุ่ม ถ้าเพื่อนๆนึกตัวอย่างออกให้นึกถึงดาบลูมิเคนิงนะครับที่ เมื่อเราไปอัปเกรดเราจะได้เป็นจิบูเคนิง อารมณ์ประมาณนั้นเลยฮะ ก็คือถ้าเป็น quest ของดาบลูมิเคนิงก็คือจะให้เราไปกำจัดพวก ไถตะไคร่ขึ้นน้ำดอกไม้อะไรทุกอย่างใช่ไหมแล้วก็ไปตีไอ้เจ้า ค้างคาวที่อยู่เป็นบอสตัวสุดท้ายในเมืองตรงนั้นนะฮะแล้วก็มาส่ง quest กับโคลนแล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้เป็นลูมิเคนิงมาอันนี้ก็เช่นกันครับอันนี้จะเป็น quest ของเมืองไมออสนะฮะเดี๋ยวเราไปเมืองไมออสกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมดึง warp เมืองไมออสสักแป๊บนะฮะขอยืมกริวหน่อยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปไมออสกัน เพื่อน warp มาที่ไมออสนะเพื่อนๆเข้ามาที่ร้านค้าซัมนะครับตรงนี้ จากนั้นนะครับให้เรามาคุยกับเจสคาซัมนะ <laughs> จริงๆก็เป็นผู้ชายนะครับแต่ว่าทรงดูเหมือนผู้หญิงมากดูดิเนี่ยใช่ไหม มองกันเผินก็คือ เจก็เป็นผู้หญิงนะแต่ว่าจริงๆเป็นผู้ชายนะเพราะเขาพูดครับนะ แล้วก็มาคำว่า quest นะครับจากนั้นให้เรามาตรงคำว่ามุ่งมั่นที่จะเพิ่มปริมาณสินค้านะครับการกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เขาก็จะบอกฝากรบกวนหน่อยได้ไหมเอาโน่นเอานี่ไหมผมหน่อยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น ขยะ2ของเมลาริโอนะครับผมเมื่อเรารับ quest มา ก็จะให้เราไปหาของตรงนี้นะครับผมก็จะมี ไขมันจระเข้นะฮะ8อันผงไฟ6ชิ้นแล้วก็ควอตซ์12ชิ้นนะครับ แล้วก็จะมี คำว่าถ้าเกิดว่าเราพบของแปลกประหลาดภูเขาไฟรบกวนเอากลับมาด้วยได้ไหม พอรับ quest เสร็จปุ๊บเรามาดูคำว่า quest กัน ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ นี่นะฮะประมาณนี้ ก็เราสามารถไป ตีที่ map ตรงนี้ได้นะวิธีการไปก็จะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมพาไป นะครับเราออกมาปุ๊บเนี่ยให้เรามองทางขวานะเห็นตาหัวโล้นๆช่างตีอาวุธไหม เราก็วิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะ ก็คือ map ไปหาบอสเมลาริโอนี่แหละ ขยะแรกที่ชื่อว่าควอตก็จะ drop จากเจ้าโคลอนไฟไหม้ตรงนี้นะ12ชิ้น จะ drop ง่ายมากที่สุดแล้วนะครับในบรรดาขยะของ quest นะนี่ก็จะเป็นโคลอนตัวนี้นะครับผม ถัดต่อมาก็จะเป็นผงไฟไม่มีวันดับอันเนี้ยจะเริ่ม drop ยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ก็จะ drop จากเจ้า ตัวนี้นี่นะครับเฟนิเซ่นะครับก็จะเป็นนก เจ้าตัวนี้ก็จะมีขยะ rare เป็นเจ้าโลซาอามอ เป็นของเสริมผู้วิเศษที่เรานิยมใช้กันในช่วงแรกๆที่มันเพิ่มเข้ามานะ ขยะชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นไขมันจระเข้นะครับ ก็จะ drop จากเจ้าไอ เนี่ยลาวาไดนะครับ นี่จะเป็นจระเข้แบบนี้นะ ก็จะ drop ยากพอสมควรทั้ง2อย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผงไฟหรือว่าไขมันจระเข้ก็จะใช้เวลาในการฟาร์มที่นานขึ้น ที่ใช้ฟาร์มนานกว่าขยะอื่นนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นขยะ2ของเมลาริโอ มาพูดถึงเรื่องขยะ2เมลาริโอนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆมาทำ quest นี้จำเป็นจะต้องส่งขยะ2เมลาริโอด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้เจ้าทิลารี่เลยนะครับ เราจะได้มาแค่ ทรายกับไฟใช่ไหม แล้วก็จะไม่ได้ไอศครีมมาด้วยนะครับ ที่สำคัญคือ EXP เนี่ยก็จะได้น้อยกว่ากันด้วย ถ้าเกิดเราส่งเจ้ากระดูกสองแสงของคนไอเนี่ยของขยะ2ของเมลาริโอเพิ่มไปนะ เราก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้อาวุธชิ้นนี้มานะครับทิลารี่ มาดูหน้าตากันก่อนนะครับทิลารี่เนี่ยเป็นรูปทรงคล้ายๆเหมือนกับวิกตอเรสเลยนะครับ แค่มัน คนละสีนะครับ จะเห็นได้ว่าวิกตอเรสเนี่ยจะสีออกน้ำตาลโทนน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ส่วนเจ้าทิลารี่เนี่ยจะเป็นโทนออกสีคล้ำๆเหมือนน้ำทะเล ก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับผม ก็อาจจะเกิดจากแบบว่าขี้เกียจออกแบบนะก็เลย ก๊อปกันแม่งซะเลยนะ ก็เหมือนทรงกับปลามืดกับปลาไฟ2อันนะ มันจะมีอยู่2อันที่หน้าตารูปทรงคล้ายๆกันแต่คนละสีนะครับ ก็จะอารมณ์ประมาณอาวุธที่นี่นะเนี่ย เดี๋ยวมาดู option กันนะครับ อาวุธขว้างปาพิเศษ แล้วก็ HP สูงสุดเนี่ยบวก 15% การเพิ่ม H บวก 15 นะครับ รับ heal เพิ่ม 5 แล้วก็มีโอกาสโจมตี 2 ครั้ง ต้านทานอาวุธเวทเพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วย HP สูงสุด หรือถ้าเราไปดูในสูตรการคำนวณของเว็บเนี่ยเขาก็จะเขียนเอาไว้ว่าเพิ่มต้านทานอาวุธเนี่ยสำหรับสายอื่นที่อัพวิทนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้น 2% ต่อ Max HP 10,000 หรือก็คือถ้าเกิดว่าเรามี Max HP 40,000 เราก็จะได้ต้านทานอาวุธเพิ่มมาเป็น 8% หรือถ้าเกิดได้มีHP 50,000 ก็จะเพิ่มเป็น 10% อะไรประมาณนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณนี้แหละครับ แล้วก็อาชีพไอ้เจ้าอาวุธนี้เนี่ยมีผลแฝงกับอาชีพพาลาดินด้วยนะครับพาลาดินเนี่ยก็จะ Max HP เพิ่มขึ้นไปเป็น 20,000 เลยนะครับ ก็จะใช้เลือดเยอะขึ้นในการเอา passive ที่เพิ่มคุณสมบัติต้านอาวุธต้านเวทเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่จริงๆพาลาดินคงไม่มีใครใช้อาวุธปา หรอกมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดมั้งคงไม่มีพาลาดินใช้อาวุธปาหรอก ก็จะเป็นสายอื่น ที่ผมหามาเนี่ยก็หลักๆเลยจะมาใช้เป็นสำหรับนักฆ่าสายอัพวิทนะครับ ก็จะใช้อาวุธชิ้นนี้ได้เหมาะสมนะที่สำคัญอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมีออฟลับอย่างหนึ่งคือสามารถโจมตีอาวุธไร้ธาตุแรงขึ้น 10% ก็ ตีอารมณ์ประมาณเหมือนเอองไทยนะครับ แต่ว่าจะตีเบากว่าเอองไทยประมาณ 15% นั่นเอง เพราะว่าเจ้าชิ้นนี้เนี่ย มันแค่ 10% นะครับ แต่เอองไทยเนี่ยมัน 25% ใช่ไหม ก็เป็นแบบเหมือนอาวุธทางเลือก เป็นอาวุธที่แบบมาเฉพาะกับสายบางสายโดยเฉพาะนะ คือไม่เหมาะกับสายโจมตีปกตินะครับ เนื่องจาก damage มันค่อนข้างเบา แล้วก็ที่สำคัญคือมันไป เหมาะสมกับสายที่แบบอัพวิทมากกว่า ก็จะได้คุณสมบัติในการต้านอาวุธต้านเวทมาประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับอาวุธชิ้นนี้คงจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะได้ก็เนี่ยนะครับ มารับ quest ตรงนี้แล้วก็ไปฟาร์มขยะกันมา แล้วก็มาสุ่มกันได้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้เวลาในการฟาร์มมากเท่าไหร่ แต่ว่าโอกาสที่จะได้มาก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับสำหรับผมเนี่ย สุ่มไปทั้งหมด 37 ครั้งนะครับ 37 ครั้ง นั่นแหละฮะ ถ้าผู้ชมคนไหนโชคดีก็อาจจะได้เร็ว หรือว่าคนไหนโชคไม่ดีก็อาจจะได้ช้าแบบผมหน่อยเหมือนกันนะฮะ ก็ มีเสียงรบกวนในช่วงท้ายแล้วนะฮะ ก็คลิปนี้ก็คงต้องลากันแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ขอให้โชคดีในการสุ่มทุกท่านด้วยนะฮะ